ธรรมะ หนทางดับทุกข์ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงธรรมะสั้นๆ ฟังง่ายใช้ได้ในชีวิตจริง วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาฟังเรื่องสำคัญของชีวิต หนทางดับทุกข์ ธรรมะที่เป็นทางออกจากความทุกข์ทั้งปวงในชีวิต ไม่ว่าท่านจะกำลังเผชิญกับความเศร้า ความกังวล หรือความเจ็บปวดใจ ธรรมบทนี้อาจช่วยให้ท่านเห็นแสงสว่างในความมืด หนทางดับทุกข์ อริยมรรคมีองค์แปด พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ทุกข์มีเหตุ ทุกข์มีที่มา และทุกข์มีทางดับ ทางดับทุกข์ที่พระองค์ทรงค้นพบเรียกว่า อริยมรรคมีองค์แปด หรือทางสายกลาง ซึ่งมีแปดข้อได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูก เห็นว่าทุกข์มีจริง เหตุแห่งทุกข์มีจริง 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คิดถูก คิดดี ปราศจากพยาบาท 3. สัมมาวาจา พูดดี พูดจริง ไม่ส่อเสียด ไม่หยาบคาย 4. สัมมากัมมันตะ การกระทำถูกต้อง ไม่เบียดเบียน ไม่ล่วงละเมิด 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพโดยสุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น 6. สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ เพียรละความชั่ว เพียรสร้างความดี 7. สัมมาสติ สติรู้ตัว รู้กาย รู้ใจ ไม่ลุ่มหลง 8. สัมมาสมาธิ การตั้งจิตมั่นแน่วแน่ สงบ เย็น มีปัญญา องค์ประกอบทั้งแปดข้อนี้เป็นทางเดินของผู้ที่ต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์ ไม่ใช่เพียงแต่ท่องจำ แต่ต้องปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน ทุกข์ไม่ได้หายไปเพราะเราไม่เจอมัน แต่ทุกข์จะเบาบางลงเมื่อเรามีปัญญาในการมองมันอย่างถูกต้อง ความทุกข์เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนท่าที เปลี่ยนวิธีรับมือ และสุดท้ายก็อาจจะเห็นทุกข์แล้ววางทุกข์ได้อย่างสงบ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังธรรมะในวันนี้ครับ หากท่านรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดธรรมะดีๆ แบบนี้ในตอนต่อไป ขอให้ทุกท่านมีสติในทุกวัน และพบทางดับทุกข์ในใจได้ด้วยปัญญา ขอให้มีความสุข ความสงบ และความสว่างในชีวิตครับ